ตอนแรกข้อยว่าสิบ่ลง บัดทีนี้ข้อยจำเป็นจะต้องลงพี่น้อง ข้อยซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งใส่ใบกระเทียม มาเด้อ
มากินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บแซ่บ ใบกระเทียมพร้อม เหมาะสำหรับคนที่มักกินตำบักหุ่งกับผักพี่น้อง ให้มันเขียวๆ จั่งซี้เนี่ย เพราะว่าข้อยตำใบกระเทียม หั่นซอยลงไปเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่อันหัวกระเทียมยาก ใส่ใบเลย กระเทียมพร้อม ข้อยจะตำออกหวานๆ เปรี้ยวๆ มันจะใบอ่อนๆ ตอนนี้กระเทียมข้อยเต็มตู้เย็นอยู่พี่น้อง ข้อยให้ผัวไปซื้อไก่มา ข้อยสิเอาอ่อมใส่ไก่ ลาวว่าไก่บ่มีพะนะ เด็ดแต่ผักชี เด็ดแต่ผักชีลาวมา เนาะ คุยไป ซดน้ำก่อน เอาอีก ข้อยตำบ่ค่อยเผ็ดปานใด เพราะว่ากระเทียมมันมีความเผ็ดในโตของมันอยู่แล้ว บ่ค่อยมีแนวกับเด้อพี่น้อง มีแต่ผักเนี่ย ขออีกสักคำมั้ย ใบกระเทียม มีดอก ใบน้อย ใบใหญ่ มีสามอันนะพี่น้อง สามสเต็ป หลังจากนั้นเขาก็สิเฒ่าไปเลย ยามสิกินเขาก็ต้องฟ้าวไปกินก่อนที่ดอกเขาสิเฒ่า เพราะฉะนั้นมันก็กินบ่ได้ สด กินสดอะ ใบมันกรอบ มื้อวานข้อยไปผัดใส่ไข่ กินกับข้าวเนาะ โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง ผัดใส่ไข่ ข้อยสิผัดแล้วใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลใส่กาแฟจักสองก้อน ข้อยผัดจานหนึ่ง ไข่สองหน่วย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ แต่ว่ายามผัดแล้ว ยามมันสุกอะ มันสิออกสิเหนียวแหมพี่น้อง ถ้าแข้วบ่ดี อันนี้เคี้ยวบ่ค่อยขาด กินสดๆ จั่งซี้ กรอบอยู่ เคี้ยวขาด แซ่บอยู่ ไว้ เอาน้อยๆ จั่งซี้ล่ะไปผัด เอ้า คือเหนียวแท้วะนั่น อ๋อ ข้อยเฮ็ดส้มผักไอ้นี่ไว้แล้ว ไว้พร้อมเด้อ ส้มผักกระเทียม ข้อยเอาส้มผักมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง ผักดองที่ข้อยเฮ็ดไว้ อันนี้สิเป็นกระเทียมดอง กระเทียมดอง มีดอกมัน ดองไว้ได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง เปรี้ยวแล้ว มันคือดองแล้ว ดองแล้วคือส้มผักเลยแหมพี่น้อง ส้มผักบ้านเฮา เป็นแบบคือจั่งอารมณ์ว่าผักแป้นหั่นแหม มันส้มผักแป้น กินกับอันส้มตำ ส่วนอันนี้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง มา ที่ข้อยไปเก็บมา ผักเสี้ยนฝรั่ง เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว มันก็เป็นเปรี้ยวแล้วพี่น้อง เปรี้ยวดี ข้อยหนาว มื้อนี้บ่มีแดด ข้อยจะใส่เสื้ออันนี้ ขอกินอีก กระเทียมดองเคี้ยวยาก มันเหนียว ส้มผักเสี้ยน คือผักเสี้ยน คือผักเสี้ยนบ้านเฮา ขอจ้ำน้ำ จ้ำน้ำส้มตำ ซดน้ำส้มบัก แซ่บพี่น้อง โอ๊ย กินส้มตำข่อย กระเทียมกินต่อพี่น้อง กินต่อ ข้อยบ่ทันได้อิ่มอยู่ ส้มตำข่อยตำง่ายๆ พี่น้อง ข่อยใส่พริกแปดหน่วย แปดหน่วย เก้าหน่วย ข่อยประหยัด พริกข่อยใกล้กิน ใกล้หมดแล้ว ใส่มะเขือเทศสามหน่วย มะเขือเทศน้อยนะ ใส่หลายก็บ่ได้ มันแพง เอาน้ำตาล น้ำตาลใส่กาแฟนะ น้ำตาลสี่เหลี่ยมสองก้อน เอาบักนาวเปียงหนึ่ง เปียงน้อยๆ น้ำปลาช้อนหนึ่ง ปลาแดกช้อนหนึ่ง บักหุ่งซีกส่ำ 3 นิ้วเนี่ย ความยาวมันเด้อ ยาวประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ซีกน้อยกว่าฝ่ามือ ตำซีก ตำบ่หมดดอก จ่งไว้อีกครึ่งหนึ่ง ซีก จ่งเอาไว้ทานตำมื้อลุน มื้อลุนจั่งสิมาตำใหม่ แลงนี่ล่ะ อันนี้ถั่วงอกกับหัวหอยใส่ คือตำป่าบ้านเฮานะ ถั่วงอกเนาะ คือเลยพี่น้อง ประมาณว่าไข่ล่ะ เพราะว่ายามเฮาตำบักหุ่งแล้วใส่ผักใส่หยังเข้าไปนำอะ มันสิกลายเป็นตำป่า แล้วมันสิมีความหวานของผักอย่างอื่นนำ มันเลยเฮ็ดให้ตำบักหุ่งแซ่บ อ๋อ โอ้ย เผ็ด ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง